สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย Naruedon คำศรีนะครับ รหัสนักศึกษา 594104034 นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง Non chord tone ทั้ง 10 ชนิดนะครับ Non chord tone เป็นโน้ตนอกคอร์ด มักนิยมใช้เป็นตัวส่งจากคอร์ดหนึ่งไปยังอีกคอร์ดหนึ่งนะครับ หรือเป็นสีสันของเพลงนั้นๆ ให้เพลงนั้นมีความหลากหลาย สามารถใส่ใน four part ได้ทุกลายเสียงเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะครับผม Passing tone Passing tone นะครับผมเป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่เสียงลำดับจากโน้ตตัวแรกไปสูงหรือต่ำก็ได้ โดยจะอยู่ในจังหวะยก โดยการที่ใช้โน้ตนอกคอร์ดแบบนี้นั้น โน้ตที่เป็นรับหรือลงท้ายนั้น ก็จะมีเสียงที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าโน้ตตัวแรกอยู่ไม่เกิน 3-4 เสียงนะครับ และโน้ตที่จะใช้นั้นจะต้องเรียงลำดับจากโน้ตตัวนั้นมานะครับผม เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เห็นไหมครับผม นี่คือตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ Accent Passing Tone นะครับผม หรือ APT นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่เรียงลำดับจากโน้ตตัวแรกไปสูง หรือต่ำก็ได้เช่นเดียวกับ APT นะครับ นะฮะ เหมือนกับ APT เลยครับ แต่โน้ตจะอยู่ในจังหวะยกแทนนะครับผม เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ นี่นะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่ 3 Neighboring Tone หรือ NT นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่เสียงขึ้นหรือลง และกลับมาที่โน้ตตัวเดิมในตำแหน่งของจังหวะตกนะครับ หรือคอร์ดต่อไป โดยสามารถไล่ขึ้นหรือลงแบบครึ่งได้ โดยไล่ไม่เกินคู่ 3 จากโน้ตตัวเริ่มนั่นเองนะครับผม ดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับ 4 นะครับ Ascendant Varying Tone นะครับ หรือ ANT นะครับผม เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่เสียงขึ้นหรือลง กลับมาที่โน้ตตัวเดิม ก็เหมือนกับ NT นะครับผม แตกต่างตรงที่โน้ตนอกคอร์ดนั้นจะอยู่ในจังหวะตกแทน และโน้ตที่ดั้งเดิมอยู่นั้น จะอยู่ในจังหวะตก จะมีค่าเสียงเพียงครึ่งเดียว และจะอยู่ในจังหวะยกแทนนะครับ ต่อไปนะครับผมมีรูปภาพมาให้ดูนะฮะ นี่เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ 5 นะครับ Escape Tone นะครับ หรือ ET นะฮะ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการกระโดดเสียงขึ้นหรือลงและไปจบที่โน้ตตัวต่อไป โดยตอนแรกนั้นจะมีระยะห่างของเสียงจากโน้ตตอนแรกไม่มากประมาณ 1-2 คู่เสียง จะมีระยะห่างมากขึ้นจากโน้ตนอกคอร์ดตัวนี้ไปอีกโน้ตหนึ่งนะครับ ในจังหวะต่อไป ซึ่งจะมีการกระโดดของเสียงที่แตกต่างกัน ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนกับ NT แต่ตอนจบจะไม่ใช่โน้ตเดิมนะครับ นี่นะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับผม โอเคครับผมเป็นตัวต่อไปเลยนะครับผม Appoggiatura นะครับผมหรือ APP นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการกระโดดเสียงขึ้นหรือลง และไปจบที่โน้ตตัวต่อไปเหมือนกับ ET เลย แตกต่างตรงที่โน้ตนอกคอร์ดนั้น จะอยู่ในจังหวะตกแทน และโน้ตดั้งเดิมอยู่ในจังหวะตกนั้นที่จะมีค่าเพียงครึ่งเดียว และจะอยู่ในจังหวะยกแทนนะครับผมนี่ครับผมดูรูปเลยนะครับ ต่อไปนะครับผม Anticipation นะครับผมหรือ ANT นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เอาโน้ตในจังหวะ หรือคอร์ดต่อไปนั้นนำมาทำเป็นโน้ตนอกจังหวะครับผม เป็นการทำให้เสียงของโน้ตก่อนที่จะถึงนั้นทำให้มาถึงก่อนที่จะลงคอร์ดนะครับ นี่ครับผมดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับ Substitution นะครับผม Substitution เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่จะเอาโน้ตในจังหวะตกนั้น อันแรกมาขยายขึ้นให้เป็นอีกตัวหนึ่งในจังหวะ หรือคอร์ดต่อไปนะครับ แล้วลงท้ายด้วยโน้ตที่อยู่ในคอร์ดนั้น ซึ่งเป็นโน้ตที่อยู่ในจังหวะยก ซึ่งต้องเป็นโน้ตที่เสียงต่ำกว่าโน้ตตัวแรกเท่านั้นครับ สรุปง่ายๆคือ ขยายเสียงของโน้ตตัวแรกขึ้นและลงท้ายด้วยโน้ตเสียงต่ำกว่าในคอร์ดต่อไปในจังหวะยกครับผม และต้องใช้สัญลักษณ์ทายด้วยนะครับ นี่นะครับผม นี่คือตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับผม Reduction นะครับ หรือ RET ครับผม เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เอาโน้ตในจังหวะตกนั้น อันแรกมาขยายขึ้น จนเป็นอีกตัวโน้ตหนึ่งในจังหวะหรือคอร์ดต่อไป แล้วลงท้ายด้วยโน้ตที่อยู่คอร์ดนั้น ซึ่งเป็นโน้ตที่อยู่ในจังหวะยก ซึ่งต้องเป็นโน้ตที่เสียงสูงกว่าโน้ตตัวแรกเท่านั้นนะครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือทำเหมือนซัดเลยครับผม แต่ลงท้ายด้วยโน้ตเสียงสูงกว่าในคอร์ดต่อไปในจังหวะยกครับผม และต้องใส่สัญลักษณ์ทายด้วยครับ นี่คือตัวอย่างนะครับผม ต่อไปอันนี้คือเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับผม Setting Tone นะครับ หรือ CT นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับแบบ NT แต่จะมีการใช้โน้ตนอกคอร์ดที่เป็นโน้ตที่เสียงสูงกว่าเสียงของโน้ตตัวแรกที่เป็นตัวเริ่มนะครับ และต่อมาจะใช้เสียงของโน้ตที่ต่ำกว่าเสียงของโน้ตตัวแรกที่นำมาทำนะครับผม จะมีระยะห่างไม่เกินคู่ 3 ทั้งเสียงสูงหรือต่ำนะครับ ซึ่งคู่นั้นจะอยู่ในจังหวะอ่อน และลงท้ายด้วยโน้ตตัวเดียวกันกับที่เริ่มนะครับ มาครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างเพลงมาให้ดูแล้วกันนะครับผม นี่ครับเป็นตัวอย่างเพลงนะครับผมเห็นไหมครับผม ห้องแรกผมจะมี ANT ครับผม ต่อไปก็จะมี RAT แล้วก็ PT นะครับผมตามรูปที่วงเลย แล้วก็จะมี RAT แล้วก็จะมี PT ครับผม แล้วก็จะมี RAT ต่อไปก็จะเป็น SUS นะครับผม แล้วก็ต่อไปด้วยคือ ANT นะครับผมไล่ตามทันกันหรือเปล่า ต่อมาก็จะเป็น ANT นะครับผม แล้วก็จะไม่มีอะไรครับผม แล้วมาดู หน้าต่อไปนะครับผมหน้าต่อไปนี้ก็จะมี rat กับ PT แล้วก็ rat นะครับผม แล้วก็ sus นี่แล้วมาถึงท่อนสุดท้ายนะครับผมมี CT และก็ ANT แล้วก็จบด้วย CT นะครับ โอเคครับผมวันนี้ถ้าผมอธิบายอะไรงงหรือผิดพลาดอะไรไปต้องขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ